รัสเซียก็เอาคืนนะครับในหลายปรากฏการณ์ในการเอาคืนของรัสเซียครั้งนี้ นะครับส่งผลทำให้ สถานการณ์ภายในยูเครนนั้นไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปนะครับในยูเครนตอนนี้ถูกรุกคืบเข้ามาเรื่อยๆ นะครับการสูญเสียเนี่ยก็สูญเสียทั้งสองฝ่ายไม่ว่าจะเป็นรัสเซียไม่ว่าจะเป็นฝั่งยูเครนแต่พื้นที่ที่ถูกลุกคืบเข้าไปโดยส่วนใหญ่เกือบทั้งหมดเลยล่ะไม่ใช่เกือบทั้งหมดทั้งหมดเป็นของยูเครนนะครับประธานาธิบดีอเล็กซานะครับทาง ประธานาธิบดีของยูเครนตอนนี้ก็ปรากฏว่าพยายามที่จะขอให้ต่างชาตินั้นคว่ำบาตรแม้กระทั่งกลุ่ม จี เจ็ด แต่กลุ่ม จี เจ็ด ไม่เอาด้วยอย่างไรก็ตามกลุ่ม นาโต้ นะครับได้มีมติส่งทหารอีก สี่หมื่น นายไปประชิดพรมแดนนะครับเกรงว่าจะมีการรุกข้ามยูเครนมา สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับสวัสดีหุ้นส่วนนะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihoknews นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจเป็นเรื่องราวของการต่างประเทศ การต่างประเทศวันนี้ต้องน่าจับตามองนะครับโอกาสจะเกิดสงครามโลกนั้นมีความเป็นไปได้มากขึ้นนะเพราะนาโต้มีการสั่งเคลื่อนกำลัง กองทัพของยูเครนฉลองชัยยกพลขึ้นบกนะลำใหญ่ รัสเซียนะครับ ถูกทำลายในเบอร์ยานนักข่าวของเครมลินนะสายวาลานานีนะครับเสียชีวิตระหว่างรายงานใกล้เคียฟนะครับสำนักข่าวเอเจนซี่รายงานว่ากองทัพยูเครนแถลงล่าสุดนะครับเรือยกพลขึ้นบก โคสนะครับพร้อมเรืออีกสองลำถูกทำลายในท่าเบิร์ดนะครับยานส์ถูกโจมตีนะครับครบรอบหนึ่งเดือนของการบุกยึดขณะที่นักข่าวรัสเซียนะครับ ปรากฏว่าที่เคยทำงานให้กับผู้นำฝ่ายค้านของรัสเซียอเล็กซานนาวานีเสียชีวิตระหว่างรายงานข่าวใกล้กับกรุงเคียฟนะครับหลังจรวดลง กลายเป็นการเสียชีวิตของนักข่าวรายที่สี่ในสงครามยูเครน ในขณะที่ประชาชนเกาหลีใต้หลายพันคนแห่ต้อนรับ ปักกึนไฮเยนะครับออกจากโรงพยาบาลกลับบ้านหลังจากที่ได้รับพระราชทานอภัยโทษนะครับจากกรณีของการทุจริตคอร์รัปชัน สำนักข่าว เอ พี รายงานว่าอดีตประธานาธิบดีเกาหลีใต้ปักกึนไฮเยนะครับออกจากโรงพยาบาลซัมซุงนะครับเมดิคอลนะครับเซ็นเตอร์ และก็เดินทางไปยังบ้านพักของตนเองท่ามกลางการต้อนรับอย่างคึกคักจากประชาชนเกาหลีใต้หลายพันคนหลังเธอได้รับการอภัยโทษออกจากเรือนจำ นะครับคดีคอร์รัปชันเมื่อสามเดือนก่อนหน้านี้นะครับในขณะที่โสมแดงยิงขีปนาวุธนะครับข้ามทวีปครั้งแรกในรอบเจ็ดปีนะครับสมรรถนะเหนือกว่า ไอ ซี นะครับ บี เอ็ม ที่ทดสอบคราวก่อน เพิ่ม เรื่องปวดหัวนะครับให้กับประธานาธิบดีโจไบเดน เกาหลีเหนือยิงขีปนาวุธนะครับที่คิดว่าเป็นขีปนาวุธทิ้งตัว ข้ามทวีป ไอ ซี บี เอ็ม ขนาดใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีมาของเปียงยางนะครับฝ่ายทหารของเกาหลีใต้และญี่ปุ่นแถลงถือเป็นการหวนกลับมาทดสอบอาวุธพิสัยไกลอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ระงับไปหลายปีนะครับและก่อให้เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์อย่างเสียงโกรธขึ้นนะครับ จากพวก ชาติเพื่อนบ้านตลอดจนสหรัฐอเมริกันในทันทีในขณะที่วลาดาเมียร์ปูตินก็มีการสั่งเก็บค่าก๊าซนะครับจากชาติที่ไม่เป็นมิตรนะครับให้ใช้เงินรูเบิล เร่งแบงก์ชาติรัสเซียทำเรื่องนี้ให้เสร็จภายในหนึ่งอาทิตย์ นะครับวลาดาเมียร์ปูตินประกาศบังคับให้พวกชาติที่ไม่เป็นมิตรกับรัสเซียซึ่งรวมถึงชาติสมาชิกสหภาพยุโรปทั้งหมดต้องจ่ายค่าก๊าซด้วยสกุลเงินรูเบิล โดยให้แบงก์ชาติรัสเซียทำเรื่องนี้ให้เสร็จภายในหนึ่งสัปดาห์ ปรากฏว่าความเคลื่อนไหวนี้ดันพลังงานในยุโรปพุ่งทะยานทันตานะครับด้านเซเลนสกี้เรียกร้องให้ทั่วโลกออกมาประท้วงต่อต้านสงคราม พร้อมวัดใจเพื่อนแท้ขณะที่ชาติตะวันตกนะครับกำหนด ประชุมซัมมิตสามงานใหญ่นะครับทั้ง นาโต้ อี ยู นะครับ จี เจ็ด นะครับในขณะที่ นาโต้ ก็มีการสั่งเคลื่อนกำลังนะครับในขณะที่ อี ยู ก็โวย นะครับเรื่องของการที่ไปซื้อน้ำมันด้วยเงินรูเบิลนะครับซึ่งส่งผลทำให้ค่าเงินก็สูงขึ้นของรัสเซียนะครับในขณะที่ สภาวะเศรษฐกิจราคาน้ำมันตอนนี้ก็ลงแรงฮะ สองจุดห้า ดอลลาร์สหรัฐคาด อี ยู ไม่คว่ำบาตรพลังงานของรัสเซีย หุ้น สหรัฐอเมริกาปิดบวกทองคำพุ่งเกือบ ยี่สิบห้า ดอลลาร์สหรัฐ ราคาน้ำมันขยับลง สองเปอร์เซ็นต์ นะครับในวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมที่ผ่านมาคาดสหภาพยุโรปหรือ อี ยู ไม่น่าจะเห็นพ้องแผนคว่ำบาตรภาคพลังงานของรัสเซียนะครับส่วน Wall Street ปิดบวกจากข้อมูลแรงงานของสหรัฐอเมริกาขณะที่ทองคำปรับขึ้นสูงสุดในรอบ สอง สัปดาห์ท่ามกลางความขัดแย้งระหว่างรัสเซียกับยูเครนที่กำลังเกิดขึ้น ในขณะที่ เซเลนสกี้มีการฟ้องกลุ่ม จี เจ็ด แล้วก็นาโต้กล่าวหารัสเซียอำมหิตใช้ระเบิดนะครับฟอสฟอรัส เตรียมใช้อาวุธเคมีในยูเครนนะครับประธานาธิบดีโวโลดิมีร์เซเลนสกี้ของยูเครนซึ่งเป็นอดีตตัวตลกนะครับบอกว่ามีภัยคุกคามที่แท้จริงที่มอสโกจะใช้อาวุธเคมีในยูเครนพร้อมกับกล่าวหารัสเซียได้ใช้ระเบิดนะครับฟอสฟอรัสในการโจมตีไม่แยกแยะต่อพลเรือนของประเทศของเขาแล้ว นะครับในขณะที่สหรัฐอเมริกาคว่ำบาตรโสมแดงทดสอบขีปนาวุธข้ามทวีปนะครับ คิมกล้าวมีไว้รับมือจักรวรรดินิยม สหรัฐอเมริกาออกมาแถลงคว่ำบาตรรอบใหม่กำหนดเล่นงานบุคคลและองค์กรต่างๆของรัสเซียและเกาหลีเหนือ หลังเปียงยางทดสอบขีปนาวุธทิ้งตัวข้ามทวีปนะครับขนาดใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีมาขณะที่คิมจองอึนระบุว่าการทดสอบเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ท่ามกลางการเผชิญกับจักรวรรดินิยมของสหรัฐอเมริกาที่เข้าแทรกแซงกิจการภายใน ในขณะที่ยูเครนเซ็งเลยทีเดียวฮะนาโต้ แค่สัญญาให้อาวุธเพิ่มสู้กับรัสเซียยุโรปโวยนะครับโดนแบล็กเมย์ปูตินสั่งเก็บค่าก๊าซเป็นรูเบิล นะครับนาโต้สัญญากับเคียฟนะครับว่าจะให้กำลังสนับสนุน ทหารรอบใหม่นะครับและส่งทหารประจำการปีกตะวันออกพันธมิตรแห่งนี้เพิ่มเติมแต่ยูเครนร้องขอให้กำหนดเขตห้ามบินและคว่ำบาตรมอสโกอย่างหนักหน่วงมากขึ้น ขณะที่ชาติในยุโรป ส่งเสียงโวยวายหลังจากที่ประธานาธิบดีวลาดาเมียร์ปูตินแห่งรัสเซียประกาศบังคับให้พวกชาติที่ไม่เป็นมิตรซึ่งรวมถึงชาติสมาชิกของ อี ยู ทั้งหมดจ่ายค่าก๊าซด้วยเงินรูเบิลซึ่งก็เป็นประเด็นใหญ่ อี ยู ก็บอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องการแบล็กเมย์ ในขณะที่มีคำสั่งให้เคลื่อนกำลังไปประชิดพรมแดน นะครับของยูเครนและก็ของรัสเซียโดยรอบจากกลุ่มนาโต้กำลัง สี่หมื่น นาย ในขณะที่ประธานาธิบดีโจไบเดนไม่ค้านหาก ยูเครนยอมสละดินแดนแลกความขัดแย้ง ในขณะที่ถ้ายูเครนยอมสละดินแดนเพื่อเจรจายุติความขัดแย้งกับรัสเซียนะครับวอชิงตันจะเคารพทางเลือกของเคียฟ ตามรายงานของรัสเซียทูเดย์คำอ้างของประธานาธิบดีโจไบเดนระหว่างให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวในกรุงบรัสเซลส์ประเทศเบลเยียมนะครับ ในขณะที่เจ้าของให้กินฟรีฮะปรากฏว่าคนครึ่งร้อยติดในร้านหม้อไฟหลังพบโควิด สิบเก้า สิบเก้า หญิงสาวคนหนึ่งดูเหมือนจะเคราะห์ร้ายถูกตรวจพบโควิด สิบเก้า หลังจากไปรับประทานอาหารที่ร้านหม้อไฟแห่งหนึ่งแต่ในที่สุดแล้วดูเหมือนเธอจะมีโชคอยู่บ้าง เมื่อเจ้าของร้านใจดีนะครับอนุญาตให้เธอและคนอื่นๆทานฟรีตลอดระยะเวลาที่ถูกกักตัวอยู่ในร้านเป็นเวลาสามวัน นะครับในคลิปวิดีโอบนสื่อสังคมออนไลน์ของจีนระบุว่าวันที่สิบแปดมีนาคมผู้หญิงรายหนึ่งนามว่าหวังรับประทานอาหารเย็นร่วมกับเพื่อนๆอีกสี่คนในร้านหม้อไฟแห่งหนึ่งหลังจากเลิกงานในเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที เพื่อนทั้งสามของหวังเดินทางกลับหลังจากรับประทานอาหารเสร็จส่วนหวังยังอยู่ในร้านต่อพูดคุยกับเพื่อนเนื่องจากไม่ได้เจอกันมานานหลังจากสนทนากันประมาณยี่สิบนาทีทั้งสองต้องจ่ายเงินโดนออกไปชั้นล่างนะครับอาคารที่ตั้งของร้านอย่างไรก็ตามทั้งคู่ถูกห้ามไว้เนื่องจากพบผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า รายใหม่และบุคคลที่ตรวจเป็นบวกเพิ่งเข้ารับประทานอาหารในร้านแห่งนี้ก็เลยถูกกักเจ้าของร้านก็ให้ทานอาหารฟรีเป็นเวลาสามวัน ในขณะที่เพนทากอนนะครับชี้รัสเซียจวนใกล้หมดจรวดนำวิถีแม่นยำสูงนะครับเป่าปากฟิวนะครับอดีตทหารสหรัฐอเมริกาโผล่นะครับรบแนวหน้ายูเครนโชว์พาสปอร์ตแสดงตัวชัดเจน นะครับสำนักข่าวเอเจนซี่กับรอยเตอร์รายงานว่าเพนทากอนเปิดเผยนะครับว่ารัสเซียจวนใกล้ ไม่มีจรวดนำวิถีแม่นยำสูงใช้ขณะที่พบว่าอัตราความล้มเหลวสูงถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ด้านเคียฟนะครับขอความช่วยเหลือจากวอชิงตันเพิ่ม นะครับต้องการ จาวาลินนะครับจำนวนเพิ่มอีกห้าร้อยลูกต่อวัน สติงเจอร์จำนวนห้าร้อยลูกต่อวันที่ฮือฮาคือทหารของสหรัฐอเมริกาปรากฏตัวแนวรบ ด้านหน้ายูเครน เรียกเสียงต้อนรับแสดงความยินดีจากชาวยูเครนชี้ไปรบด้วยใจรักนะครับออกเองทุกอย่างแม้กระทั่งกระสุน ในเชิงปรากฏการณ์นำมาวิเคราะห์ขณะนี้สถานการณ์ ทั้งสองฝ่ายกำลังซัดกันไปซัดกันมาในขณะที่รัสเซีย ถูกคว่ำบาตรจากฝั่งของสหภาพยุโรปการคว่ำบาตรของฝั่งสหภาพยุโรปคือการคว่ำบาตรคนใกล้ชิดบรรดาเศรษฐีเพื่อนสนิทของวลาดาเมียร์ปูติน นะครับด้วยการอายัดทรัพย์ยึดทรัพย์ไว้นะครับในสหรัฐอเมริกาทำแบบนี้ปุ๊บวลาดาเมียร์ปูตินก็สั่งให้ยึดเครื่องบิน ของประเทศที่ไม่เป็นมิตรทั้งหมดนะครับไว้เป็นตัวประกันและเตรียมจะยึดกิจการต่างๆนะครับของฝั่งสหภาพยุโรปทั้งหมด นอกจากนี้วลาดาเมียร์ปูตินนะครับยังออกคำสั่งด่วนนะครับให้แบงก์ชาติดำเนินการ นะครับเลิก รับ เงินดอลลาร์สหรัฐแล้วใช้เงินรูเบิล ในการซื้อน้ำมันของรัสเซียเท่านั้น ซึ่งก็สร้างความเดือดร้อนแล้วก็ปวดหัวไปทั่ว ในขณะที่กลุ่ม โอเปก พลัส นะครับที่มีซาอุดิอาระเบียและรัสเซียยังคงเพิ่มกำลังการผลิตนะนิดหน่อยไม่มากนะครับทำให้ราคาน้ำมันยังคงสูงขึ้น อย่างต่อเนื่อง ในเชิงงานสังเคราะห์ตอนนี้สื่อของตะวันตกนะครับโดยเฉพาะฝั่งสหภาพยุโรปยังคงโจมตีรัสเซียเขียนรายงานข่าวที่ไม่ได้มีการอ้างอิงแหล่งข่าวใช้หลักการโจมตีหรือหลักการต่อต้านข่าวกรอง นะครับเล่นงาน รัสเซียอย่างเต็มรูปแบบ ในขณะเดียวกันรัสเซียก็เอาคืนนะครับในหลายปรากฏการณ์ในการเอาคืนของรัสเซียครั้งนี้ นะครับส่งผลทำให้ สถานการณ์ภายในยูเครนนั้นไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปนะครับในยูเครนตอนนี้ถูกรุกคืบเข้ามาเรื่อยๆ นะครับการสูญเสียเนี่ยก็สูญเสียทั้งสองฝ่ายไม่ว่าจะเป็นรัสเซียไม่ว่าจะเป็นฝั่งยูเครนแต่พื้นที่ที่ถูกลุกคืบเข้าไปโดยส่วนใหญ่เกือบทั้งหมดเลยล่ะไม่ใช่เกือบทั้งหมดทั้งหมดเป็นของยูเครนนะครับประธานาธิบดีอเล็กซานะครับทาง ประธานาธิบดีของยูเครนตอนนี้ก็ปรากฏว่าพยายามที่จะขอให้ต่างชาตินั้นคว่ำบาตรแม้กระทั่งกลุ่ม จี เจ็ด แต่กลุ่ม จี เจ็ด ไม่เอาด้วยอย่างไรก็ตามกลุ่ม นาโต้ นะครับได้มีมติส่งทหารอีก สี่หมื่น นายไปประชิดพรมแดนนะครับเกรงว่าจะมีการรุกข้ามยูเครนมาแต่การขอเรื่องเขตห้ามบินการขอเอากำลังทหารมาร่วมจริงๆจังแบบเปิดเผยนาโต้ไม่ยอมดำเนินการเพราะ เกรงจะเกิดสงครามโลกอย่างไรก็ตามการวางกำลัง สี่หมื่น นายไว้ประชิดพรมแดนของรัสเซียนั้นน่าจับตามองนะครับถ้าเกมนี้ระเบิดนะครับสงครามครั้งใหญ่ขึ้นมาจะส่งผลทำให้โอกาสเกิดสงครามโลกครั้งที่สามนั้นมีความเป็นไปได้เช่นกัน นี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ฉันรู้ว่าเธอเหนื่อย เธออดนอนขนาดไหน ฉันรู้ว่าบนบ่าเธอกดดันสักแค่ไหน ฉันรู้ว่าภาระขนาดนั้น มันไม่ใช่เรื่องง่ายถ้าไม่มี หัวใจที่แกร่งพอ ชุดขาวที่เธอใส่ซ่อนความหมายที่เปี่ยมล้น หน้าที่ที่เธอทำเกินกว่าคำว่าอดทน คนจริงที่แบกรับขนาดนี้ ไม่มีคำพร่ำบ่นไม่ตัดพอ ไม่ท้อใจ อยากบอกให้เธอรู้ว่าเรา ซาบซึ้งสักเท่าไร ที่เธอได้ทำไปไม่สูญเปล่า อยากมอบคำขอบคุณขอบคุณ จากใจของพวกเราแด่นักรบในชุดขาวทุกคน ต้องสู้ทุกๆอย่างด้วยกำลังและความคิด นักรบไม่มีปืนยังหยัดยืนสุดชีวิต และเธอไม่เคยคิดจะหยุดยั้ง ทุกครั้งที่เธอเหนื่อยอยากให้เธอ ฟังเพลงนี้ ชุดขาวที่เธอใส่ ซ่อนความหมายที่เปี่ยมล้น หน้าที่ที่เธอทำเกินกว่าคำว่าอดทน คนจริงที่แบกรับขนาดนี้ไม่มีคำพร่ำบ่นไม่ตัดพอ ไม่ท้อใจ อยากบอกให้เธอรู้ว่าเรา ซาบซึ้งสักเท่าไร ที่เธอได้ทำไปไม่สูญเปล่า อยากมอบคำขอบคุณขอบคุณ จากใจของพวกเราแด่นักรบในชุดขาวทุกคน อยากบอกให้เธอรู้ว่าเรา ซาบซึ้งสักเท่าไร ที่เธอได้ทำไปไม่สูญเปล่า อยากมอบคำขอบคุณขอบคุณ จากใจของพวกเราแด่นักรบในชุดขาวทุกคน